พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สายพระโลหิตบูรพกษัตริย์นักรบ องค์จอมทัพไทย เจ็ดร้อยกว่าปีแห่งสยามประเทศ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นจอมทัพผู้รวบรวมผืนแผ่นดิน ทรงปกป้อง ทรงพิทักษ์รักษา ทรงพัฒนาประเทศชาติและประชาชนให้ร่มเย็นเป็นสุขวัฒนาถาวรมาจนถึงปัจจุบัน พระมหากษัตริย์ไทยจึงเป็นเอกราชาที่ยิ่งใหญ่ มิสามารถหาประเทศใดในโลกเสมอเหมือน ทุกพระองค์ทรงเกิดมาเพื่อแผ่นดิน ทรงเปี่ยมด้วยทศพิธราชธรรม ทรงพระกตัญญูภาพสูงยิ่ง ทรงมีพระสติปัญญาเป็นเลิศ ทรงรักราษฎร ประดุจลูกในอุทร และบางพระองค์ทรงรักราษฎรยิ่งกว่าชีวิตของพระองค์เอง พ่อขุนผาเมือง ร่วมกับพ่อขุนศรีอินทราทิต ช่วยกันกู้บ้านกู้เมือง รวบรวมแผ่นดิน ทรงตั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีแห่งแรกของไทย พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงปรีชาการยุทธ ทรงกระทำยุทธหัตถี มีชัยชนะขุนสามชนเจ้าเมืองชอด เมื่อพระชนมายุ สิบเก้า พรรษา วีรกษัตรี สมเด็จพระสุริโยไทย ทรงเป็นพระมเหสีพระองค์แรกและพระองค์เดียวในโลกที่ทรงสละพระชนมชีพในสนามรบ เพื่อให้ประเทศชาติยังดำรงคงอยู่ต่อไป สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงเป็นเอกษัตริย์แห่งแผ่นดิน ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของโลก ที่ประกาศอิสรภาพก่อนทำศึกสงคราม ทรงกระทำยุทธหัตถีครั้งยิ่งใหญ่และเป็นครั้งสุดท้ายของโลก เป็นที่เลื่องลือไปทั่ว จนไม่มีชาติใดกล้าเข้ามารุกรานชาติเราอีกเลย สมเด็จพระเอกาทศรส พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงใช้พระสติปัญญาอันเป็นเลิศ ทรงต่อด้ามขวานทองจนถึงแหลมมาลายู และทรงแผ่อิทธิพลขยายอำนาจ มีประเทศราชสวามิภักดิ์ทรงบรรณาการจนทำให้สยามประเทศในยุคของพระองค์เป็นดังเมืองทองของปวงชนชาวไทย สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทั้งสองพระองค์ทรงมีพระคุณูปการอย่างหาที่สุดมิได้ต่อพื้นแผ่นดินตราบจนทุกวันนี้ ทั้งสองพระองค์ทรงร่วมวางพระราชกุศโลบายอันเป็นเลิศในการกอบกู้แผ่นดินขยายอาณาเขตอันแผ่ไพศาล ทรงสร้างกรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ที่สวยงาม สุดที่จะหาประเทศใดเสมอเหมือนทรงปกป้องแผ่นดินด้วยชัยชนะในการศึกสงคราม ทั้งสงครามเก้าทัพสงครามท่าดินแดงและสามศพสงครามตีเมืองลำปางและเมืองป่าซางสงครามตีเมืองทวายสงครามตีเมืองพม่าและสงครามพม่าที่เมืองเชียงใหม่ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักการทหาร ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลทรงพาสยามประเทศได้รับชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ทรงแก้สนธิสัญญาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ทุกฉบับ สมเด็จพระประเมนทรมหาอานันทมหิดล และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงนำประเทศไทยผ่านวิกฤตสงครามโลกครั้งที่สองได้อย่างสง่างาม ทำให้ประเทศไทยเป็นที่ยอมรับของคนทั้งโลก พระองค์ได้รับการกราบถวายบังคมทูลเชิญให้เป็นองค์ประธานในพิธีสวนสนามปลดอาวุธประเทศที่แพ้สงคราม เป็นที่ประจักษ์สู่สายตาของชาวโลกถึงความสง่างามและพระอัจฉริยภาพในพระองค์ที่ทั่วโลกยอมรับ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระองค์ทรงต่อสู้กับสงครามการก่อการร้ายคอมมิวนิสต์สงครามยาเสพติดและสงครามความยากจนของประชาชนของพระองค์ตลอดการครองราชย์เจ็ดสิบปีที่ยาวนานที่สุดในโลก จนได้รับการสดุดีเฉลิมพระเกียรติจากทั่วโลก เป็นอภิมหาบุคคลแห่งประวัติศาสตร์ที่จะจารึกอยู่ชั่วกัลปาวสานของประวัติศาสตร์แห่งมวลมนุษยชาติ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่สิบ ได้ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจจอมทัพแห่งสยามประเทศมาหลายต่อหลายครั้ง ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา พระองค์ได้โดยเสด็จพระราชดำเนินพระบรมชนกนาถและพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตั้งแต่พระองค์ยังทรงพระเยาว์เพื่อแบ่งเบาพระราชภารกิจอันหนักอึ้งในทุกด้าน พระองค์ทรงสนพระราชหฤทัยในกิจการของกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและตำรวจทรงส่งเสริมให้กิจการทหารและตำรวจเจริญรุดหน้า อีกทั้งยังทรงเป็นมิ่งขวัญและกำลังใจสำคัญของเหล่าทหารหาญและตำรวจมาโดยตลอด ณสมรภูมิเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี พระองค์ทรงมีกระแสพระราชดำรัสว่า สถานการณ์ภาคใต้หนัก เราจะอยู่ที่นี่ต่อไปยังไม่กลับ ภาพทุกภาพ พระสุรเสียงกระแสพระราชดำรัสท่ามกลางสมรภูมิสร้างความอบอุ่นใจและซาบซึ้งแก่เหล่าทหารและประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างยิ่ง แม้จะต้องทรงเสี่ยงภยันตรายแต่เพื่ออธิปไตยของชาติและความผาสุกของพระสกนิกร พระองค์จึงทรงปฏิบัติพระราชภารกิจดังกล่าวอย่างเต็มพระกำลัง ขณะเดียวกันก็ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในฐานะพระราชองครักษ์ประจำพระองค์ ถวายความปลอดภัยแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงระหว่างตามเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรทุกแห่งทั่วประเทศ ความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวยังหาที่เปรียบมิได้อยู่ในสายพระโลหิตของพระองค์มาโดยตลอด จากพระบรมชนกนาถสู่พระราชโอรส ภาพแห่งความกล้าหาญมิทรงหวาดหวั่นต่ออันตราย กระแสพระราชดำรัสที่บ่งบอกถึงความรักผืนแผ่นดินและประชาชนยิ่งกว่าพระองค์เอง ยังตราตรึงอยู่ในหัวใจของผู้อยู่ในเหตุการณ์มิรู้ลืม ดังเช่น เหตุการณ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก มีการปะทะกันระหว่างทหารไทยกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่รอยต่อจังหวัดสกลนครและนครพนม ขณะที่เฮลิคอปเตอร์ล่วงหน้าสองลำ คือเฮลิคอปเตอร์ของแม่ทัพภาคที่สองกับเฮลิคอปเตอร์ของผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ประสบเหตุร้ายทำให้เฮลิคอปเตอร์ทั้งสองลำตก ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเสียชีวิต แม่ทัพภาคที่สองอาการสาหัส เฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งของรัชกาลที่เก้าตามมาติดๆพระองค์ทรงเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ข้าราชบริพาร กราบบังคมทูลฝ่าพระบาท ขอให้เสด็จพระราชดำเนินกลับแต่พระองค์ทรงรับสั่งว่า เราเป็นจอมทัพไทย ถ้าไม่ลงไปประชาชนกับทหารจะฆ่ากันตาย พระองค์ทรงประทับและคลี่คลายปัญหาให้ใช้ความอลุ้มอล่วยรู้รักสามัคคี จึงได้เกิดอนุสาวรีย์รู้รักสามัคคีที่ภูผาน้อยจังหวัดสกลนคร นี่คือภาพที่คนไทยซาบซึ้งตื้นตันใจในพระเมตตาความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวและพระราชปรีชาญาณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าอย่างหาที่สุดมิได้ ซึ่งพระเมตตาความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวและพระราชปรีชาญาณนี้ส่งทอดมายังล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่สิบอย่างเต็มเปี่ยม จะเห็นได้จาก เหตุการณ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่บ้านหมากแข้ง ตำบลกกสะทอน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ที่ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่สิบ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงตรวจเยี่ยมสถานการณ์ ทรงฟังการบรรยายสรุป แล้วทรงตัดสินพระทัย เสด็จพระราชดำเนินเข้าไปแก้ปัญหาด้วยพระองค์เอง โดยไม่ทรงเกรงกลัวภยันตรายใดๆเลย แม้แต่แม่ทัพภาคที่สาม ได้กราบบังคมทูลทัดทาน พระองค์ทรงตรัสด้วยความเด็ดเดี่ยวว่า จะต้องไปแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นให้ได้ ชักช้าไม่ได้ ต้องรีบไปแก้ไขให้ได้ในวันนี้และเดี๋ยวนี้ ฉันต้องไป เพราะว่าเป็นหน้าที่ของทหาร ทรงรับสั่งให้เฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งลงในพื้นที่ที่กำลังมีการปะทะกัน พระองค์ทรงวิ่งฝ่าดงกระสุนโดยมิทรงเกรงกลัว ทรงวางยุทธวิธีการรบให้กับทหาร ทรงสอนวิธีการใช้อาวุธอย่างคล่องแคล่ว ทรงเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการและหัวหน้าชุดลาดตระเวนด้วยพระองค์เอง อีกพระราชดำรัสหนึ่ง ที่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าด้วยหยาดน้ำตาแห่งความปลื้มปิติและความรักเทิดทูนในพระองค์ว่า ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่สิบ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปลอบขวัญให้กำลังใจประชาชน พระองค์ทรงตรัสว่า ไม่ต้องกลัว ขอให้ทุกคนจงเชื่อมั่นว่าทหารจะคุ้มครองความปลอดภัยให้อย่างเต็มที่ เหนือสิ่งอื่นใด พระองค์ยังเสด็จพระราชดำเนินไปประทับอยู่เป็นเพื่อนนักเรียนโรงเรียนบ้านหมากแข้งด้วยพระองค์เอง เชื่อเหลือเกินว่า หนูๆเหล่านั้นคงไม่รู้หรอกว่า นายทหารหนุ่มที่ไปอยู่เป็นเพื่อนพวกเขาในยามนั้น เป็นถึงพระโอรสในพระประมุขแห่งชาติ พระองค์ทรงประทับแรมที่นั่นท่ามกลางอันตรายและความหนาวเหน็บของอากาศในคืนนั้น ทรงชุดทหารที่ทรงนำไปเพียงชุดเดียว เสวยพระกริยาหารแบบง่ายๆมิได้เป็นภาระแก่ผู้ใดเลย ช้อนสังกะสีจานสังกะสีทรงปฏิบัติพระองค์เป็นแบบอย่างแก่ทหารหาญ ทรงประทับอยู่จนเหตุการณ์สงบ ก่อนที่พระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินกลับ พระองค์ยังทรงตรัสสั่งทหารให้จัดชุดหน่วยคุ้มกันอย่างรอบคอบ ให้ดูแลประชาชนอย่างดีที่สุด พระองค์ได้เสด็จกลับมาทรงเยี่ยมประชาชนและทหารที่บาดเจ็บ ด้วยพระเมตตาอย่างหาที่สุดมิได้ นับจากวันนั้น ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตามลำดับ ทุกวันนี้ชาวบ้านหมากแข้งและใกล้เคียงยังคงจดจำพระเมตตาพระปรีชาสามารถ ของพระบรมชนกนาถและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบอย่างมิรู้ลืม พระองค์ ผู้ทรงเป็นดั่งแสงสว่าง ดั่งสายฝนหยาดรินชุ่มชโลมผืนแผ่นดินให้ร่มเย็นเป็นสุขมาจนถึงปัจจุบัน ย้อนกลับไปเมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ สมเด็จพระบรมชนกนาถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่สิบ เสด็จพระราชดำเนินทรงตรวจการสร้างทางที่อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน เกิดเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ปะทะกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บสาหัส วิทยุแจ้งว่าไม่มีเฮลิคอปเตอร์นำผู้บาดเจ็บจากพื้นที่การสู้รบ สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงทราบจึงรับสั่งว่า จึงทรงรับสั่งว่า นำเครื่องขึ้นเดี๋ยวนี้ฉันจะไปด้วย ในเหตุการณ์นั้นนายทหารผู้ใหญ่ได้กราบบังคมทูลทัดทานว่าที่นี่ไม่มีเสบัญชาการต้องรอเส พระองค์ทรงรับสั่งว่าฉันนี่แหละเส ในขณะที่เฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งบินเหนือจุดเกิดเหตุ มีพลุสัญญาณสีแดงซึ่งแสดงว่าเป็นเขตอันตรายลงไม่ได้ ระหว่างที่นักบินพยายามหาที่ลงที่ปลอดภัยอยู่นั้น ทรงรับสั่งด้วยพระสุรเสียงทุ้มๆว่า ลงไปตรงนี้แหละ นักบินจึงตัดสินใจนำเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งลงตรงกลางป่าที่มีที่ว่างพอจะลงได้ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินลงจากเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งแล้วทรงสาวพระบาทเข้าหาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอย่างรวดเร็ว สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงหิ้วกระเป๋ายาวิ่งตรงไปยังผู้บาดเจ็บอย่างไม่ทรงกลัวอันตรายเช่นเดียวกัน สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงคุกเข่าอยู่ข้างๆผู้บาดเจ็บ ทรงจับรอบๆแผลที่ถูกกระสุนปืนโดยไม่ทรงรังเกียจเลยแม้แต่น้อย ภาพที่ผู้อยู่ในเหตุการณ์สุดตื้นตันใจในยามนั้น คือภาพที่สมเด็จพระบรมชนกนาถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงประคองทหารผู้บาดเจ็บขึ้นเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งอย่างไม่ถือพระองค์ พระองค์ทรงส่งถึงมือหมออย่างปลอดภัย นี่คือพระมหากษัตริย์ไทยผู้ทรงรักราษฎรประดุจลูกในอุทร คนไทยเป็นชนชาติที่โชคดีที่สุดในโลก ที่ได้เกิดมาใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารแห่งพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าที่ทรงบริบูรณ์พร้อมในความเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เหตุการณ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่อำเภออรัญญประเทศ ยังมีภาพที่คนไทยไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นไม่เคยทราบถึงความเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงเกิดมาเพื่อแผ่นดินในล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่สิบ พระองค์ผู้ทรงปิดทองหลังพระมานานนัก จากเหตุการณ์ทหารไทยปะทะกับเขมรแดงที่บุกล้ำชายแดน มีชาวบ้านล้มตายกันมาก พระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยม พระราชทานขวัญกำลังใจและทรงแนะนำการวางแผนการต่อสู้ในพื้นที่อันตราย ทรงประทับรับฟังการบรรยายบนโรงเรียนกับเก้าอี้นักเรียนอย่างไม่ถือพระองค์ เพราะในพื้นที่ไม่ทราบมาก่อนว่าจะเสด็จพระราชดำเนิน รู้ล่วงหน้าแค่ชั่วโมงเดียว จึงไม่มีพระเก้าอี้ให้ประทับ แต่พระองค์ก็ไม่ได้ทรงตำหนิแต่ประการใด ก่อนจะเสด็จขึ้นเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ได้ทรงรับสั่งกับพลเอกนพดลวัฒโนไทย นายทหารที่กราบทูลถวายรายงานเหตุการณ์ในครั้งนั้นว่า ที่นี่คือแผ่นดินไทยต้องรักษาไว้ให้ได้ พระสุรเสียงนี้ยังดังก้องอยู่ในหัวใจของเหล่าทหาร อบอุ่นและซาบซึ้งเหลือเกิน พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นจอมทัพของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นจอมทัพของปวงชนชาวไทย พระองค์ทรงรักประเทศชาติกับประชาชนยิ่งกว่าชีวิตของพระองค์เอง ทรงตรัสเสมอว่า ความปลอดภัยและสันติสุขของประชาชนคือเป้าหมายที่สำคัญ
จุดยืนของ ชาติของกองทัพ โดย ยก ความปลอดภัย ของ ราษฎร มาเป็นหลัก และการปฏิบัติงานอย่างที่ ปฏิบัติงานมาไม่ใช่แต่ว่าถือปืนไป รบไปยิงเขาอย่างเดียว สงคราม คือทั้ง การ เรื่องการมวลชนเรื่องจิตวิทยาเรื่องการข่าว เรื่องการพัฒนา เรื่องการ ทำให้ ชีวิตและพื้นที่ เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยทุกคน สบายใจ และ นำทรัพยากรทุกอย่างไม่ว่าทรัพยากร มนุษย์ ทรัพยากร จากพื้นที่ต่างๆมาใช้ให้เป็นประโยชน์อย่างมากที่สุด อย่างที่พูดว่าทุกคน ก็อยู่เป็นนักรบ นักรบเพื่อสันติสุข
ปัจจุบัน แม้ไม่ได้รบด้วยอาวุธ แต่พระราชภารกิจด้านความมั่นคงปลอดภัยของประเทศชาติและประชาชนยังคงดำเนินต่อไป ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ พระราชปรีชาญาณอันลึกซึ้ง ดังเช่นการรบกับสงครามชีวภาพสงครามเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ศัตรูที่มองไม่เห็นตัว ที่แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วไปทั่วโลก จนบางประเทศประชาชนเสียชีวิตเป็นหลักหมื่นหลักแสนแต่ประเทศไทยกลับได้รับการยกย่องจากทั่วโลกว่าเป็นประเทศที่มีการวางแผนและการจัดการเป็นที่หนึ่งของโลก พระองค์ทรงวางแผนป้องกันและแก้ไขด้วยพระสติปัญญาเป็นเลิศ พระราชทานความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ทุกด้านเพื่อปกป้องอาณาราษฎรให้ปลอดภัย เขาตายเท่าไหร่ เราตายเท่าไหร่ นี่คือบทพิสูจน์ พระราชอัจฉริยภาพแห่งพระองค์ล้นเกล้าล้นกระหม่อมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของปวงชนชาวไทย ผู้ทรงห่วงใยประเทศชาติและประชาชนเสมอมา พระองค์ได้พระราชทานอากาศยานสมรรถนะสูงแบบเซสนา หนึ่งแปดสอง ที จำนวนสามเครื่องเข้าประจำการในกองทัพบก เพื่อภารกิจด้านการป้องกันประเทศและช่วยเหลือประชาชน พระราชปรีชาญาณในพระองค์ จะเป็นครอบแก้วที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกที่จะคุ้มครองปกป้องประเทศชาติและประชาชนให้ปลอดภัยและร่มเย็นเป็นสุขตลอดไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญ